รายการน่ารู้ดูเหอะในตอนนี้จะพาไปทำความรู้จักกับ สิบ นักวิทยาศาสตร์ ผู้ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้ ถ้าพร้อมแล้วเรามาติดตามเรื่องราวของพวกเขากันเลยครับ เซอร์ไอแซค นิวตัน นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ เป็นทั้งนักฟิสิกส์ นักคณิตศาสตร์ นักดาราศาสตร์ นักปรัชญา นักเล่นแร่แปรธาตุ ผลงานเด่นที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คือกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน และกฎแรงโน้มถ่วงสากล ที่เขาคิดขึ้นมาได้จากการสังเกตผลแอปเปิลที่ตกจากต้นนั่นเอง หลุยส์ ปาสเตอร์ นักเคมีและนักจุลชีววิทยาชาวฝรั่งเศส เป็นผู้คิดค้นวิธีรักษาโรคต่างๆมากมาย เช่นโรคพิษสุนัขบ้า โรคแอนแทรก และคิดค้นวิธีพาสเจอร์ไรซ์เพื่อฆ่าเชื้อโรคและถนอมอาหารให้เก็บได้นานขึ้นอีกด้วย กาลิเลโอ กาลิเลอี ชาวอิตาลี เจ้าของฉายาบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ ผู้ที่เชื่อในทฤษฎีดาวเคราะห์เป็นฝ่ายหมุนรอบดวงอาทิตย์ เขาจึงได้ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ขึ้นมาเพื่อศึกษาเพิ่มเติมจนในที่สุด เขาก็ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าทฤษฎีของเขาเป็นความจริง มารีกูรี นักวิทยาศาสตร์ชาวโปแลนด์ ผู้หญิงเก่งแห่งยุค เธอมุ่งมั่นศึกษาค้นคว้าจนกระทั่งค้นพบรังสีเรเดียม ที่สามารถยับยั้งการขยายตัวของโรคมะเร็งได้ จนได้รับรางวัลโนเบล อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ชาวเยอรมันเชื้อสายยิว ที่ประสบความสำเร็จในการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ รวมถึงสร้างทฤษฎีใหม่ๆมากมาย โดยเฉพาะทฤษฎีสัมพันธภาพทั่วไป ซึ่งเป็นทฤษฎีที่อธิบายกฎแรงโน้มถ่วงในเชิงเรขาคณิต ชาลส์ ดาร์วิน นักวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ ผู้ที่กล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายจะปรับสภาพร่างกาย เพื่อให้เข้ากับการใช้ชีวิตและสภาพแวดล้อม ทำให้มีลักษณะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นวิวัฒนาการ โทมัส อัลวา เอดิสัน นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ เจ้าของสิทธิบัตรสิ่งประดิษฐ์มากมาย ที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันมากกว่า หนึ่งพัน ชิ้น โดยเฉพาะการคิดค้นหลอดไฟ นิโคลา เทสลา เจ้าของฉายานักประดิษฐ์ที่โลกลืม นักวิทยาศาสตร์เพี้ยน ผู้ประดิษฐ์ขดลวดเทสลา ซึ่งเป็นหม้อแปลงที่สามารถสร้างแรงดันไฟฟ้าสูง แถมยังเป็นผู้ค้นพบวิธีการเปลี่ยนสนามแม่เหล็กเป็นสนามไฟฟ้า อีกทั้งยังเป็นผู้ค้นพบวิธีการสื่อสารแบบไร้สายอีกด้วย กูเกลีเอลโม มาโคนี นักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาลี ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ผลิตวิทยุคนแรกของโลก ผลงานชิ้นสำคัญนี้ได้เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นเศรษฐี จากการเปิดบริษัทวิทยุโทรเลขมาโคนี อริสโตเติล นักวิทยาศาสตร์ชาวกรีก เชี่ยวชาญด้านดาราศาสตร์ ฟิสิกส์ วรรณกรรม และชีววิทยา ผลงานที่เด่นที่สุดคือการจำแนกประเภทของสัตว์ออกเป็นสองประเภท คือพวกที่มีกระดูกสันหลัง และพวกที่ไม่มีกระดูกสันหลัง พบกับเรื่องน่ารู้และสาระดีๆจากรายการน่ารู้ดูเหอะได้ใหม่และอย่าลืมกดติดตามพร้อมแชร์เรื่องน่ารู้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ